สวัสดีครับทุกคน วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับสโมสรวิกตอเรียนาฮิเมจินะครับ สามารถเอาชนะสโมสรฮิตาชิไปได้ 3-1 เซตนะครับผม โดยบุ๋มบิ๋มของเราก็ได้รับรางวัล MVP อีกเช่นเคยนะครับ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าวอร์มเนาะ โอเค นี่คือปฏิกิริยาของบุ๋มบิ๋มนะครับ เจ้าตัวก็จะมีสีหน้างอแงนิดหน่อย โอ้ยฉันต้องได้ไปสัมภาษณ์อีกแล้วเหรอนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคน
アクティブヨーカが贈られます。ウィンちゃん、お願いします。では、フォトセッションお願いいたします。
ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็เก็บรวบรวมนะครับ จังหวะสุดยอดของบุ๋มบิ๋มมาฝากทุกคนกัน แล้วก็ทิ้งท้ายเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Hot Volleyball ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ